สวัสดีครับผม สวัสดีท่านผู้ชมทุกคนครับผม อยู่กับผมสอเฉลิมการช่างที่เราละครับผม คลิปนี้ผมกับสิมาอัดบั้งไฟครับผมเป็น ท่อสีฟ้านะครับผม มันสิมาน้ำตัวเงาอยู่สี่สิบห้าเส้นครับผมอ่า เอฟซีขอเข้ามาละครับว่าอาจารย์อัดบั้งไฟให้เบิ้งแนวว่าสั้น ก็เลยได้ว่าอัดให้เบิ้งครับเนี่ยสิมาให้เบิ้งครับเนี่ย เป็นท่อสีฟ้าละครับผม เป็นท่อ พี วี ซี เก็ตนะครับผมเนี่ย เนี่ย หลังจากเข้าซุมหัวใส่ฟิวเจอร์บอร์ดเสร็จแล้วก็สิ ทำการ อ่าก็ใช้ดินประสิวอันใช้ทรายนะครับเพื่อที่จะทำการนัดนะครับผมเอาพร้อมแล้วก็ติดตามชมเลยครับผม นี่นะครับผมอันดับแรกก็ใส่มือหัวเลยครับผมนี่ เป็นมือหัวใส่เข้าไปเลยครับ มือหัว ตัวตัวมือหัวตัวนี้เงาอยู่หาเส้นนะครับผมนี่เงาอยู่หาเส้น ได้สาเข้าไป เอาใส่ไส้ครับบัดนี้ ปล่อยไป เอาใส่ไส้ครับผมบัดนี้นะ เอาไส้ใส่ติ่มเลยครับผมเนี่ย ใส่ไส้เต็มเราปิดฝานะครับผมเนี่ย ใส่ไส้เต็มเราปิดฝาแล้วครับมาจับกระแทกสามเทียนะครับผมอืม มือจับหูข้างล่างไว้ครับเรามือเทิงบีบบีบคอไว้นะครับหนึ่งกระจับสามเทียนะครับผม หนึ่ง สอง สามมามาเติมไส้ครับผมมาเนี่ย มาเติมไส้ใส่เต็มเลยครับผมมาเนี่ย นะครับผม ไส้ใส่เต็มแล้วกับขันน็อตครับผม ไอ้ส่วนไส้ไส้ที่ผมผมใส่อัดอยู่นะครับนี่จะเป็นไส้หยาบนะครับผมซื้อมาจากร้านอุปกรณ์ก่อสร้างนะครับผมนี่ แต่หยาบแบบนี้เลยนะครับผมนี่มันไส้น้ำผมครับผมนี่ เอาใส่น็อต มันนี่ก็มายึดน็อตนะครับผมแบบนี้ยึดน็อตครับผม ก็ได้ยึดน็อตเทปที่เรียบร้อยแล้วครับผมต่อไปก็เป็นขั้นตอนอัดนะครับผม แล้วครับผมนี่ก็พ่อหมัดแล้วครับผมนี่นะครับ อาจารย์แรกผมอยากอยู่เลขสองร้อยนะครับเออผมอยากอยู่เลขสองร้อยอยู่สามครั้งหมดนะครับผมจังที่มาลดเป็นเหลือเยอะ เอ่อร้อยแปดสิบแล้วที่มายืนอยู่ที่ร้อยประมาณร้อยหกสิบนี่แหละครับผม เออเอาพร้อมแล้วเบิ้งเลยครับผมนี่ปิดน้ำมัน นะครับผมพร้อมแล้วลุยเอา อันที่หนึ่งอัดเสร็จแล้วนะครับผม อืม เอียด โอเค นี่นะครับถอดสากออกแล้วทับที่หนึ่งเอามาใส่น้ำฝาเรียบร้อยนึงครับนี่น้ำฝานึงนี่ละเนี่ย ใส่เข้าไป ฝา แล้วต่อไปเขาก็มาใส่ เป็นมือหัวคือเก่าละครับแต่ว่าสิเป็นหัวโจ้นะครับผมนี่เป็นมือหัวโจ้หัวโจ้ใส่เข้าไป ไอ้ตัวตวงหัวโจ้นี่เงาอยู่สี่จุดห้านะครับผม ตัวตวงตัวนี้ที่ตวงมือน้ำตัวไปพร้อมกันเลยนะครับผมเนี่ย เออจนเสร็จหมดแล้วครับเออจนขี้เถ้าเฮากับอยู่ที่ ตัวตวงเงาอยู่สองเส้นหาครับขี้เถ้าเดี๋ยวจะมาเบิ่งอีกทีนึงครับผม แบบนี้น้ำเปียกนะครับผมบน เออ ต่อไปก็เป็นมือลำตัวเงาเลยครับผมบัดนี้ มือลำตัวเงาเลยครับผม อืม นี่นะครับผมสูตรนี้เป็นสูตรขี้เกียจนะครับผม เออขี้เกียจนี่เป็นขี้เกียจ ท่านตะแกรงเบอร์แปดนะครับผมแล้วก็เป็นท่านเป็นเป็นมือท่านเก้าครับผมเนี่ย นะครับเนาะเออ นี่นะครับผมจัดอยู่เลขสองร้อยนี่นะครับนี่ อายุเลขสองร้อยไปอยู่สี่เทียหาเทียพอละครับ แล้วผมยังสิลดลงมาเหลืออยู่อ่าร้อยแปดสิบ ร้อยแปดสิบจะสุดท้ายแล้วผมจะมายืนอยู่เลขสองพันห้านะครับผมสองพันห้าวงในเนี่ยครับผมนี่ จุดเสร็จแล้วครับผมไอ้ส่วนขี้เถ้านี่ผมจัดอยู่เลขอ่ะ พันห้าครับผมนี่เนาะ เลขพันห้าวงในนะครับผมส่วนขี้เถ้า เออประมาณนี้แล้วครับผม อ่าเดี๋ยวเราติดตามไปเรื่อยๆครับเดี๋ยวช่วงจังหวะสุดท้าย เป็นสากที่สามหมดแล้วผมยังจะเปิดเติมไส้นะครับผมว่าไส้มันอยู่บอลนะครับ เดี๋ยวช่วงอัดสุดท้ายหมดแล้วครับช่วงใส่ขี้เถ้าเดี๋ยวจะมาเบิ่งอีกทีนึงครับผมโอเคครับ ครับผม นี่ก็เป็น ครั้งสุดท้ายเด้อครับผม อาซัดนี่เป็นเซตที่เรียบร้อยแล้วก็สิบใส่ขี้เถ้านะครับผม อ่าเดี๋ยวเบิ่งนะครับผม เดี๋ยววัดเบิ่งก่อนนะครับว่ามันได้แน่นอนไป อ่า นี่ห้าเส้น มาใส่ขี้เถ้าครับผมบัดนี้ นี่ครับขี้เถ้า ตัวตวงขี้เถ้านี่ยาวอยู่สองเส้นหานะครับผมสองจุดห้านะครับผมเนี่ย อีกน้อยก็ได้ดอกมันเปียก เปียกนะครับผมเนี่ย เปียกแล้วครับผมก็เอาถุงยางใส่ก้อนนะครับผม เนี่ย ทำการอัดเลยครับบัดนี้ มีเตาอัดอยู่ที่เรียกพันหานะครับผม นี่นะครับผม ก็สิมาเปิดเบิ้งแล้วครับผมบัดนี้ ใส่เจียดไม้เลยครับผม เดี๋ยวมันแล้วโลด ไส้ผมไม่ได้เติมเลยนะครับไส้อัดจุดแล้วนะครับไส้ก็อยู่คือเก่านี่แหละครับผม นี่นะครับผมต้องเทียดไม้ อ่าใส่ไปเลยครับผม อ๋อ เดี๋ยวมาเบิ่งพร้อมกันครับผมว่าลำตัวจะเป็นจังไดนะครับโอเคครับมาเบิ่งเลยครับผม อยู่ตรงที่ชัดเจนนะมองมาแบบชัดเจน อืมชัดเจนไหมอ่าโอเคกดเลย เอามาพร้อมกันนะครับว่าจะเป็นจังไดนะครับลำตัว เนี่ย ต้องใส่นี่ด้วยครับกันบ่ใส่ตัวนี้บ่ออกเลยนี่ กันเราบ่ใส่ท่อเฮาก็มาคล้องสิครับนี่ นะครับ อืม นี่แหละครับลำตัวของเฮาครับผมนี่ อ่า เห็นบ่ครับผมนี่ อืม ต่อสีฟ้านะครับผม เดี๋ยวผมฉีดล่างมาก่อนนะครับไปล่างก่อนนะครับผมเดี๋ยวรอแป๊บนึงครับผม ครับผมก็ได้ไปล่างมาแล้วนะครับผมนี่ เบื้องลำตัวของเฮาครับผมจะเป็นทั้งสี่แหละครับผมนี่ เห็นครับเป็นชัดเจนป่ะครับผม ที่ถ้าหัวเป็นเสียครับ อ่าเบื้องด้านข้าง เป็นท่อ พี วี ซี เกตครับผมเป็นท่อสีฟ้านะครับผมเออ เดี๋ยวมาวัดเบื้องความยาวว่า มันยาวปานไหนนะครับผม อืม เอา นี่แหละครับขอจากกะ บากหัวตัวนี้มา นี่แหละครับผม เออจะร่วมเทียดใหม่แล้วตกสี่สิบแปดแล้วครับผมนี่เออ นี่แหละครับผมเห็นชัดเจนนะครับเนาะอ่า เออนี่แหละครับผม คือลำตัว บัดนี้ถือว่าเบิ้งน้ำหนักครับว่าน้ำหนักหลายปานใดแล้วครับผม ครับผมก็มาเบิ้งน้ำหนักกันครับว่า หนักหลายปานใดแล้วครับผม <coughs> เออนี่แหละครับผมน้ำหนักอ่ะ ชัดเจนว่าครับผม เออน้ำหนักอยู่ที่เก้าขีดครับผมเก้าขีดจะเก้าเก้าจุดหนึ่งละครับผม นี่นะครับน้ำหนักอยู่เก้าจุดหนึ่งครับผม เออเป็นท่อ พี วี ซี เกตนะครับเอ่อท่อสีฟ้า ความยาวสี่สิบแปดร่วมเทียดใหม่ครับผมกับประมาณนี้ครับผม อ่า อ่า ก็ได้อัดเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับผม อ่า นี่แหละครับเป็นลำตัวที่จะออก แข่งอยู่ วันอาทิตย์ ที่เท่าไหร่อ่ะ ที่สองครับผม อ่า จะเป็นบั้งแรกครับบั้งแรกของปีหกสิบแปดนะครับผมอ่า บั้งแรกของปีหกสิบแปดครับผมนี่แหละครับผม อ่า คลิปนี้ก็มีซ้ำนี่แหละครับผม ขอบคุณที่เข้ามาติดตามรับชมนะครับผม เดี๋ยวพ้อกันคลิปหน้าครับผมคลิปหน้านี่ผมก็สิมาแบ่งห้องเหล็กนะครับผม คลิปนี้ก็สวัสดีครับ